ตามต่อค่ะน้องๆว่าจะไม่ทำแล้วอดไม่ได้เห็นมีน้อยๆก็เลยทำ ไม่ใช่น้อยแล้วเนาะ ทำดูซิว่าจะเข้าไหม น้องๆค่ะเบาๆนะคะเพราะว่าตอนเช้าพี่ไม่เคยมั่นใจเลยเดี๋ยวนี้ นะคะ เข้ายากเข้ายากจริงๆ ไม่เหมือนเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนนี้แตก3ตัวบ่อยๆเนาะที่พี่ทำนี้เช้าจีนเช้าอะไรน่ะ แตกจังเลยแต่เดี๋ยวนี้แปลก ไม่เข้าเลยอะตอนเช้าไม่ค่อยเข้า พี่รู้ตัว เนาะช่วงบ่ายนี่จะโอเคอยู่นะ แต่นี้ลองทำอีกนะคะน้องๆไม่ต้องเล่นเยอะนะคะหรือไม่ก็มองผ่านๆไปอดเอาไม่ต้องเล่น นะ เดี๋ยวช่วงบ่ายๆพี่จะทำให้อีกรอบหนึ่ง อันนี้ดูไอ้นี่พวก เมื่อเช้าลาวทีวีก็ไม่เข้าเนาะ รู้สึกว่าจะเข้าตัวเดียว อ๋อเนาะ เข้าตัวเดียวเปล่าจำไม่ได้อะ เข้ารูดตัวเดียวเนาะ ก็ไม่เป็นที่น่าพอใจเท่าไหร่เนาะ ก็รอดูค่ะพรุ่งนี้ว่าจะเข้าอยู่ไหม ไม่เข้าก็สมมติว่าไม่เข้าสักหุ้นสองหุ้นก็พักไว้ก่อนนะคะน้องๆค่ะ อย่างลาวทีวีนอยสตาร์อะไรเงี้ยนอยทีวีอะไรเงี้ยก็ถ้างดได้ก็งดนะคะ ช่วงนี้ไม่ค่อยมั่นใจไม่รู้เป็นไงอะ เลขมันแบบสับสนยังไงไม่รู้ ไม่เหมือนแต่ก่อนนะพี่ว่าเมื่อก่อนนี่ง่ายนะ ทำแล้วลงตัวเป๊ะๆเดี๋ยวนี้โหคิดจนสมองแตกว่าเอ๊ะ ทำไมมันทำมาได้แบบนี้ทำไมมันคล้ายกันแต่ละวันเลขคล้ายกันมากเลยนะน้องๆดูดิ พี่พยายามนึกไม่ออกว่าทำไมมันมาคล้ายๆกันเวลาเราทำเนาะ ประมาณนี้ค่ะน้องๆดูตามนี้นะคะ นี่แค่แนวทางนะคะไม่ชอบก็ผ่านชอบก็ดูไปเรื่อยๆนะคะน้องๆค่ะ นะเป็นแค่แนวทางแบ่งปันนะคะ ประมาณนี้ค่ะเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ